นอนไม่หลับ เครียด กินยานอนหลับดีไหม
สวัสดีครับ ผมนายแพทย์นพดนัย สิริมหาราช แพทย์ประจำบ้านหน่วยประสาทวิทยา คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับ คือสำหรับการนอนหลับนะครับ ก็คือธรรมชาติของชีวิตเนาะ คงไม่มีมนุษย์คนไหนที่จะดำรงชีวิตต่อเนื่องได้ ถ้าเกิดเราไม่นอน เพราะว่าในระหว่างที่เรานอนเนี่ย ร่างกายก็จะมีการปรับเปลี่ยนทางสรีระกายภาพ การปรับเปลี่ยนทางฮอร์โมนนะฮะ เพื่อให้เราได้พักผ่อนทั้งสภาวะกาย สภาวะใจ แล้วก็พร้อมที่จะดำเนินชีวิตต่อไปได้ครับ ในระยะยาวเนี่ยส่งผลกระทบต่อทั้งสภาวะกายเนาะคือสามารถทำให้เกิดโรคง่ายขึ้นต่อร่างกาย ถ้าเกิดคนที่มีโรคประจำตัวอยู่เนี่ยก็อาจจะทำให้โรคประจำตัวที่เป็นอยู่เนี่ยกำเริบหรือว่าแย่ลงได้นะครับ อาจจะส่งผลต่อสภาวะทางสมองทำให้เราเนี่ยคิดได้ช้าลงนะครับ ความจำลดลง ประสิทธิภาพในการใช้สมองเนี่ยไม่เต็มร้อยนะครับ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยอาจจะส่งผลต่อสภาวะจิตใจทำให้เกิดภาวะความเครียด อาการซึมเศร้า หรือแม้กระทั่งอาจจะทำให้เกิดความวิตกกังวลได้ครับ ครับ เป็นคำถามที่หลายคนชอบถามเข้ามานะฮะว่าการนอนท่าไหนเป็นท่าที่ดีที่สุดเนาะ ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันคงไม่มีท่านอนท่าไหนท่าหนึ่งที่เราจะบอกว่าเป็นท่าที่ดีที่สุดนะครับท่านอนของแต่ละคนเนี่ยก็จะมีท่านอนที่เหมาะสมที่แตกต่างกัน ขึ้นอยู่กับอะไรบ้างนะครับ 1. ความถนัดเนาะบางคนนอนตะแคงซ้าย บางคนนอนตะแคงขวาแล้วถนัดทำให้ตัวเองอยู่ในภาวะที่ผ่อนคลายสบายแล้วก็นอนได้นะครับอาจจะเกี่ยวข้องกับทางสรีระทางกายภาพ มีกระดูกสันหลังที่โก่งผิดปกติโค้งผิดปกติหรือเปล่านะครับ หรือว่าจะเกี่ยวข้องกับการมีโรคประจำตัวเนาะอย่างเช่นถ้าเกิดเรามีโรคของทางเดินหายใจส่วนต้นอุดตันนะครับ หรือว่าหยุดหายใจระหว่างที่นอนเนี่ยเราก็จะแนะนำว่าให้กลุ่มคนเหล่านั้นเนี่ยพยายามไม่นอนอยู่ในท่านอนหงาย เพราะฉะนั้นคงตอบได้ว่าไม่มีท่านอนท่าไหนท่าหนึ่งที่เหมาะสมที่ดีที่สุดนะครับ แต่ขึ้นอยู่กับแต่ละคนเนาะว่าท่าไหนที่เหมาะ